ต่ำเกินจุดยก
ก็เปียกอันนี้เดี๋ยวก็กางเกงก็เปียกนี่พอดี
เรียนโรงเรียนไหนครับ
ปหนึ่งครับ
อ๋อเทศบาลหนึ่ง อยู่ห้องครู
ครูถนอม
อ๋อ สอนดีไหมครูถนอม
เอาถอดถอดผ้าถุงเลยถอดผ้าถุง
ครูถนอมใจร้ายป่ะล่ะ ใจร้าย <laughs> เด็กผม
หลังในอินดู
อ๋อด่านี่
แบบนั้นแหละเณร ที่นี่ก็ชอบขู่เณร
เวลาเขาว่าใหญ่แค่เห็นแต่เห็นเลยนะกว่าถ้าเห็นเลยมันไม่เคยอยู่เลย ถ้าเห็นเลย ถ้าคนเห็นเลยมันไม่เคยอยู่เกี่ยวกับนั้นเองเขาไม่ได้หรอกเลย
เอ็มเอ็มต้องอยู่
ไม่เห็นกันง่ายๆเลยไปเลย
เนี่ยอยู่ดูตัมเบอร์มาเลยนะ
ติดกันหน้าตำเป้เลย ดูเดียว
จับจับไว้จับ
หมดกี่วันนี้สามวันเลย
เอาเยอะจะเอายอดไลค์เท่าไหร่เยอะพี่บอล
ไม่
ไม่นะ
เขา
ไม่เอายอดไลค์นะยอด
เขาไม่ใส่เกงในนะ
ช่องเก่าถูกปิดแล้ว
จุ๊บ
ก็เขาไม่ใส่เกงในนะปลาเนนอ่ะ
ไปทำอะไรผิดอีก
ถูกแจ้งลิขสิทธิ์
แต่จะเอาใส่จ้องไว้
นั่นผมว่าแล้ว
คนไทยนี่แหละแจ้งลิขสิทธิ์
เออ
แล้วคนต่างประเทศก็ไม่แจ้ง
อ่ะ
คนไทยอะตัวดีจริงๆแล้ว
นี่ก็มีไหม
คนไทยตัวดี
อ๋อกางเกงวะกางเกงยังยังติดดับเลย
อ๋อเรากินมา
เต้นใหม่ๆไม่ทำช่องก็อย่าปนกัน
เออใช่
ทำทำแบบไหนก็คือแบบนั้น
เออ
YouTube มันจัดมันจัดหมวดหมู่ให้เราง่าย ถ้าทำหลายอย่างมันจัดยาก รายได้มันก็จะมั่นคงดีกว่า
นี่ กางเกงวะเขาตาไม่ไม่ไม่ใกล้เลยเออปิดใกล้แล้ว เอาตัดเปียกเอา ผมเลย เอาจัง
ไม่มีตัวเลขเลย
หมายว่าไม่รู้ไหนมัน
อ่านั่นแหละ
ตัวเดียวนี่เดียว เดี๋ยวกัน
เน้นจำวัดไหนเนี่ย
ทีนี้นอนเฝ้าได้อีกปลก่อน
โอ้น้องกล้อง
คืนวันอาทิตย์เดี๋ยวก็ไอ้ไอ้อาจารย์หากุฏิไอ้
ดีครับเลย
เล่นไหมได้ไหม
ตรงนี้
ครับ
เมื่อวันนี้ไหม
อ๋อไม่ไม่อยู่ที่มูลนิธิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมัน
อ๋อวันนี้
ครับ ครับ
อ๋อนี่มูลนิธิเหรอ
ครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่ร่างนี่เหรอ
ไม่ไม่พอดี
อ๋อคนละร่าง
ยายยายยายก็เสีย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลานใจคนเดียวเลย
เดี๋ยว
ตอนนั้นที่อยู่ที่หลาน
ใจ
เขาไม่เอาเขาไม่เอาพุ่ม ดึงเชือก เขาไม่เอาพุ่ม
อีกพวกนี้เออ
อืม อืม
กินเป็กไปเหรอเลยเหรอ
เขาไม่เอา
นิดนึง
ไม่ได้แม่ไม่เคยไม่ได้ไม่ได้เรื่อง
อ่าแล้วคนพาไปไม่รู้เหรอ
บอกเกว่าไอ้ค่อยว่าค่อย
อ่ะก็
ไหนมงคุณไหนมงคุณ
มงคลราช
ยังไงนั่นเลย
อันนี้ดูลง
อาจารย์เอ็นอาจารย์ตื้อเดี๋ยว
เบื่อเตอเบื่อ
ไม่ใช่
เอา
มันยับได้ไหมเลยไม่ได้ ร้อนเลย นั้น ไปกับผมไม่
เอากราบหนึ่งครั้ง โอกาสะ
กาสะ
ตวารัตเยนะ
ทวารัตเยนะ
กะตัง
กะตัง
สัพพัง
สัพพัง
อปาราตัง
อปาราตัง
กมัตตเมปันเต
กมัตตเมปันเต
เอากราบหนึ่งครั้ง แล้วยืนขึ้น วันตามิปันเต
วันตามิปันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปาราตัง
อปาราตัง
กมัตตเมปันเต
กมัตตเมปันเต
มยากาตัง
มยากตัง
ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตปัง
อนุโมทิตปัง
สามินากตัง
สามินากตัง
ปุญญังมยัง
ปุญญังมยัง
ตาสัพพัง
ตาสัพพัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
เอานามาพ่อแม่ทั้งหมดมาพ่อแม่ อ่าว่านั่งลงพ่อแม่มากราบ สามครั้ง นั่งลงเพื่อคุกเข่า กราบสามครั้ง เอาพ่อแม่เราเอามาอาราธนาที่หน้าตอมนำไว้แต่เอา มายังปันเตว่าตรงกันเนาะ มายังปันเต วิสุงวิสุงรักนาสายะ ทิสเนนะสังฆ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังปันเต วิสุงวิสุงรักนาสายะ ทิสเนนะสังฆ ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคมนังนิธิตังอามะปันเต ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ว่ากายกรรมสาม ว่าตามมานี่
ว่าตามอาจารย์ว่าตาม
กายกรรม เออกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ต่อคุณพ่อคุณแม่
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งต่อหน้าก็ดี
ทั้งลับหลังก็ดี
ทั้งลับหลังก็ดี
โดยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ไม่เจตนาก็ดี
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
ขอให้คุณพ่อคุณแม่
จงให้อโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
แก่กับผม
แก่กระผม
เพื่อบรรพชา
เพื่อบรรพชา
และ ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
กับพระพระนิพพาน
กับพระนิพพาน
เอาประกาศสั่ง
แล้วก็ ครับ ว่า
ผมบอกแม่ไปแล้วอ้าวแล้วแล้วโลกที่ฉันมีนาละ
ไปน้องอ๋อมีงานตั้งแต่
อ๋อเรียกเล่นมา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 หนักมา
มีงานมีงาน รวมหมด
พ่อแม่มาผมก็ต้อง
เราดีขึ้นเลย เลย ครับ
ได้ครับครับพ่อแม่ก็ล้างมันกระดาษซ้ำกัน
ไปรับตัวเลยได้เดี๋ยวโยมได้ อ๋อ
โอ้แม่ไปไหนกันนะไปเลย ไปแล้วกราบ แต่คนโน้มบนแต่ละคนก็ไปไปวัดนะตั้งแต่ไอ้ไอ้โน้มมาแต่นะ ก็ไปทางหลานนี่เขาดองนะ
เอาไหนอ่ะ
ไอ้คนนะ อ๋อนี่ ก็ระดับซ้ำกลางตาซ้ำกลาง เดี๋ยวจะส่งให้ปลาแล้วส่งนะไว้ผมบนเนี่ยเซ็ตบนนะ เอาเย็นขึ้นเย็นขึ้น ว่าโอกาสาวันตามิปันเต
โอกาสะวาทามิ ภันเต
สัพพัง
สัพพัง
อาปาราตัง
อะปะระตัง
กามตมีปันเต
ขะมะถะเม ภันเต
มยากตัง
มะยากะตัง
ปุญญังสามินา
ปุญญังสามินา
อนุโมทิตาปัง
อนุโมทิตัพพัง
สามินากตัง
สามินากะตัง
ปุญญังมยัง
ปุญญังมะหัง
ตาตัปปัง
ทาตัพพัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญัง
การุญญัง
กัตวา
กัตวา
ปปัจจัง
ปัปปะจัง
เตตเมปันเต
เตถะเม ภันเต
อานั่งเมื่ออานั่งคุกเข่า หางปันเต
หังวันเต
ปปัจจัง
ปัจจัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
หางปันเต
อหังปันเต
ปปัจจัง
ปัจจัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
หางปันเต
อหังปันเต
ปปัจจัง
ปัจจัง
ยาจามิ
ยาจามิ
เออลืมอยู่ตั้งนอกเลยนะว่า เราพนมคุ้มมือเออนะเราเอากันไว้กันเลยมันเอาว่าสัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
ติกา
รณตายะ
อนัตตายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
กายตวา
เอตวา
ปปาเจตา
วาเจตา
มังปันเต
มังวันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
สัจจิกะ
รณตายะ
อนัตตายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
กายตวา
กายตวา
ปปาเจตา
ปปาเจตา
มังปันเต
มังปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
สัจจิกะ
รณตายะ
อนัตตายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวัง
กายตวา
กายตวา
ปปาเจตา
ปปาเจตา
มังปันเต
มังปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
อายุนตามาแล้วว่าก็ต้องว่า สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
สัจจิกะ
รณตายะ
อนัตตายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
ทัตตวา
ปปาเจตา
ปาเจตา
มังปันเต
มังปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
สัจจิกะ
รณตายะ
อนัตตายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
ทัตตวา
ปปาเจตา
ปาเจตา
มังปันเต
มังปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจจิกะ
สัจจิกะ
รณตายะ
อนัตตายะ
เอตัง
เอตัง
กาสาวัง
กาสาวัง
ทัตตวา
ทัตตวา
ปปาเจตา
ปปาเจตา
มังปันเต
มังปันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
อ่านั่งพระเปี้ยไม่กาทั้งสองไปด้านเดียวกันนะ แล้วลงมือนะ อันปรับเปรียบไอ้ก็แบบนี้ไอ้กาไปด้านเดียวกัน
พับเพียบพับเพียบ
นั่งนั่งเลยคุยกันอ่าไปแล้วพนมมือพนมมือ
พนมมือ
พนมมือได้เลย
ก็วันนี้นะตัวเธอได้น้อมนำผ้ากาสาวะคือผ้ากาสายะผ้ากาสาวพัดนะผ้าที่เย็บย้อมและน้ำกว่าถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตในพระพุทธศาสนาเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัยรู้จักพระรัตนตรัยมีอะไรบ้างพระพุทธนั่นแหละ
พระพุทธ พระธรรม
พระสงฆ์เออเนี่ยต้องเออพอรู้จักก็ต้องสอนมากนะ <laughs> แล้วก็เนี่ยเราด้วยความที่เรามีความกตัญญูต่อใครเนี่ยเป็นอะไรกับเราคนไทย
คุณยาย
เออมา เรียกว่าทำบุญเรียกว่ามา บรรพชาในพระพุทธศาสนาด้วยบุญที่บุญที่ทำได้ยากนะเพราะตอนเราต้องเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยต้องขอศีลห้าเราต้องขอเออขอกมาพ่อแม่อะไรก็เนี่ยเป็นบุพเพกตปุญญาตาเป็นบุญเก่าของเราได้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนานะ นะวันนี้ก็ได้มาบรรพชาเพื่อเพิ่มเติมบุญกุศลในฐานะที่เราเกิดมาเป็นชาวพุทธพบพระพุทธศาสนานะวันนี้พระอาจารย์ก็มีภาระเยอะนะนี่สอนเรียนเนี่ยมันสั้นกว่าเพื่อนเลยนะ สอนน้อยแต่ต้องต้องไปตามกฎตามกติกานะทุกสิ่งทุกอย่างจะบวชวันสองวันหรือครึ่งวันก็ตามนะอ่าก็ต้องนั้นก็คือต้องเนี่ยเราต้อง บูชาพระรัตนตรัยต้องกล่าวคำขอบรรพชาและต่อไปก็เป็นเณรก็ต้องมีสามเณรก็มีศีลนะนะแต่เราก็ตั้งก็เบื้องต้นเราต้องมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์และเชื่อมั่นในคุณงามความดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะนะและต่อไปเราก็บวชไปทาง เราก็เป็นสามสามเณรก็เป็นเหล่าโคของสมณะต้องอยู่ทางเตาอบนะนะใส่ใส่ชุดเณรแล้วอย่าจะไปเสิร์ฟโต๊ะนะ นั่งนี้ได้นะนี่ก็ไม่ค่อยบวชได้มานะไปเสิร์ฟโต๊ะอะไรนะอ่าไม่ต้องเสิร์ฟแล้วนะเลย เออถ้ามาเสิร์ฟพระอะไรก็ได้ไม่เป็นไร อืมไม่ต้องเสิร์ฟโยมนะเดี๋ยวเราถือศีลจิตแล้วโดน โยมก็ถือศีลหน้านะเราไม่ต้องไหว้โยมไม่ต้องยกมือรับไหว้แขกแล้วนะ นี่อาจารย์ก็ไม่ค่อยบวชให้คนไหนบางทีบวชพระแล้วพระไปเสิร์ฟเหล้าเสิร์ฟนะ นะ เออมันมีอะไรมากนะต่อไปก็เนี่ยวันนี้จริงก็ว่าไม่ติดงานใหญ่อันที่วัดก็มีนะแต่ตอนตอนบ่ายก็จบนู้นเรา นะ เราก็ต้อง ขึ้นเดี๋ยวแม่พระที่เลี้ยงมานะเอาต่อไปเธอเรียนกรรมฐานมั่งคุกเขา เออ เพราะว่าเกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาคา
นะขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
อันนี้ว่าตามเราตัวพระตะโจ
ว่ามาตะโจ
ตะโจวะตะโจ
ตะโจ
ตันตา
ทันตา
นาคา
นะขา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เกสาผมโลมาขนนากานากาเล็บตันตาควันตะโจหนังนี่ซึ่งมันอยู่ในร่างกายเราตรงนั้นนะเกสาผมโลมาขนนากาเล็บตันตาควันตะโจหนังเราก็ต้องแบบนี้นะแต่เรามาบวชแล้วก็ให้ต้องในเรียนเอาต่อไปให้ป้าไป นุ่งห่มมาแล้วมารับศีลแล้วนะเอากิน
เข้าไปหาพระอาจารย์
อ่า
ทำได้เลย
ไปนั่น อืม ผมไปโทรมา
ขึ้นขึ้นมา
เดี๋ยวมึงยังนั่นเราไม่ตรงนั้นมันไป
ยืนขึ้น
ยังกินอะไรเออมันกินน้ำกินอะไรมาเดี๋ยวนี้ก็จันต้นไปนะ
นิ้วก่อน ไปก่อน มันเวทนา
เนียนไม่ค่อยถอดผ้า
นะเป็นก็เนี่ยตอนเย็นเนี่ยอะไรเป็นอะไรเนี่ยน้าก็มาอมให้นะมาเปิดจีวรอะไร
โอเคขึ้น จากที่วัดที่เลยตัวเต็ม แต่ป่วยเลย
ได้แต่รู้มันที่เลย
จับไว้ ถึงไหน เนี่ยอ่า
ตั้งบนโต๊ะ ผ้า
เห็นไหม แล้ว นะ ทำไม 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 เดี๋ยวจำเสื้อ อ่ะจับ ครับ ถึงมือ ยกมือขวา เอามือขวาจับเลย จับอะไรนี่อ่ากดไว้เลยกดไว้กดไปเลย จับตรงนี้อย่าปล่อย อย่าปล่อย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปล่อยเลย อ่ะไปตรงนี้อ่ะไหนนี่นี่ ที่เดิมที่เดิมอืมกดไว้ก่อนกดไว้ บนมัน
ยกมือขึ้นยกขึ้นเวลาใจมัน ยกยกทั้งสองมือ
ยกทั้งสองมือยกมือขึ้น
เขียนนะมา แต่แล้วคุณเลี้ยวไปชั้นชั้นนั้นคุณรับเขียนกันเลยครับ ก็เรียกว่าบางคุณบัวนะ เดี๋ยวนะมูไปกล่าวเลยนะนะ สิบคนนะเดี๋ยวเรา ขึ้นมาไปรับ
เออเออตัวน้ำมัน
มามานี่เลยเอามาไปได้ไปต้องเขานะ หมดตัวเราถ้าเราต้องการนู้นแล้วตัวเราต้องการนั่นกันแต่เราต้องจัด เราไปตั้งมา
มันก็แต่ง
ว่าอุกาสะวันทามิปันเต
กาสาทามิคันเต
สัพพัง
สัพพัง
อาปารตัง
อาปาลตัง
กมตมีปันเต
อามาตามิปันเต
มยากตัง
มยากตัง
ปุญญังสามินา
ปุญ ยังสามินา
อนุโมทิตปัง
อนุโมทิตปัง
สามินากตัง
สามินาตัง
ปุญญังไมหัง
ปุญญังไมหัง
ตาตปัง
ตาตปัง
สาธุสาธุ
สาธุสาธุ
อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อุกาสะ
อุกาสะ
การุญญัง
การุญญัง
กัตตวา
กัตตวา
ติสระเนนะ
ติสระเนนะ
สังหะ
สห
ศีลานิ
ศีลานิ
เตตเมปันเต
เตตเมปันเต
นั่งคุกเข่า หังปันเต
หังปันเต
จรณะสีลัง
จรณะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
หังปันเต
หังปันเต
จรณะสีลัง
จรณะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
หังปันเต
สังปันเต
จรณะสีลัง
จรณะสีลัง
ยาจามิ
ยาจามิ
เอานั่งพับเพียบให้ขาต้องขอมันเมื่อกี้เออนั่งเออเออให้ขาต้องขอมันเยอะนะเนี่ยนะเวลานั่งสวดอะไรนั่งทำพิธีนะเอาพนมมือ นะนั่งแบบนี้นะเวลาในพิธีเดี๋ยวก็นั่งเก้าอี้ไม่เป็นไร นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสามจบ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยามังวตามิตังวเตหิวะอามะปันเต
อามะปันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
พุทธังพุทธัง
พุทธัง
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สังฆัง
สรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
ตติยัมปิต
ตติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
คัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังวิติตังอามะปันเต ว่าเลยว่าอามาปันเต
อามะปันเต
เออพอเรารับอามาปันเตเราเป็นสามเณรแล้วนะแต่สามเณรต้องมีศีลนะต่อไปสมาทานศีลสิบข้อนะว่า ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตา
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เว อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา
ทานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เวรมณี อาปรมจริยาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาปามะจาริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
พรหมจริยา เวร มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะ
สุราเมรยะ
มัจจะ
มัจจะ
ปมา
มามา
ทัฏฐานา
ทัสสานา
เวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิวิกาละ
วิกาลโภชนา
เออเวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจากีตาวาทิตาวิสุกาทัสนาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามินัจจากีตา
นัจจคีตะ
วาทิตา
วาทิตะ
วิสุกา
วิสุกะ
ทัสนา
ทัสนา
เวรมณี
เวรมณีสิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มาลากันตาวิเลปนะตารณะมันนาวิภูสนตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมาลากันตะ
มาลากันทะ
วิเลปนะ
วิเลมนะ
ตารณะ
ตาลนะ
มันดานะ
ปันตนะ
วิภูสนตานา
วิภูตรัสานา
เวรมณี
เวรมณีสิกขังปะทังสมาธิยามิ
ปุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปุจจา
อุจจา
สยนะ
สยนะ
มหา
มหา
สยนา
สยนา
เวรมณี
เวรมณีสิกขังปะทังสมาธิยามิ
จาตารูปะราชตาปฏิกานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิจาตารูปะ
จตะโลปะ
ราชตา
รัจตะ
ปฏิกานา
ปฏิกาตา
เวรมณี
เวรมณีสิกขังปะทังสมาธิยามิ
อิมานิตัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิว่าสามครั้งอิมานิ
อิมานิ
ตัสสะ
ตะจะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมา
สัมมา
ธิยามิ
ทิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ตัสสะ
อะจะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมา
สัมมา
ธิยามิ
ทิยามิ
อิมานิ
อิมานิ
ตัสสะ
ตะจะ
สิกขา
สิกขา
ปทานิ
ปทานิ
สมา
สัมมา
ธิยามิ
ทิยามิ
มานั่งคุกเข่า สัพพัง
สัพพัง
อปาราตัง
อัปปาราตัง
กัมมัสมีปันเต
ธรรมะธรรเมตันเต
เอากราบหนึ่งครั้งแล้วยืนขึ้น วันตามิปันเต
วันตามิปันเต
สัพพัง
สัพพัง
อปาราตัง
อัปปาราตัง
กัมมัสมีปันเต
ธรรมะธรรเมปันเต
เอากราบหนึ่งครั้งถ้ากราบสามครั้ง เอากราบ นะเป็นสามเณรแล้วเดี๋ยวฉันอะไรให้พ่อโยมแม่โยมแม่โยมพ่อโยมแม่ต้องประเคนนะ แล้วผู้ชายประเคนรับเลยนะผู้หญิงประเคนอะไรนี่รับนะ นะ เออเดี๋ยวเราเรียกไปบวชพระอีกเอานะเออหนังสือนั้นเดี๋ยวก็มาพี่เลี้ยงมาตอนตอนตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวมาก็มาพระก็มามาติกานี้เราก็ขึ้น